สวัสดีครับท่านผู้ชม เอาละครับ ตอนนี้มีความเป็นไปได้สูงมากครับ ที่ BMW จะเข้ามาร่วมการแข่งขัน MotoGP ในปี 2027 ครับ หลังจากผู้บริหารของ BMW Motorrad ได้ออกมาพูดยืนยันแล้วว่า ตอนนี้กำลังเริ่มเจรจากับทาง Dorna ครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ ทาง BMW ได้ออกมาเปรยว่า พวกเขากำลังสนใจที่จะลงแข่งขันในเวที MotoGP ครับ จนแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตต่างก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มากๆครับ ล่าสุดทางผู้บริหารของ BMW Motorrad อย่างมาคัส ฟลัสก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า ตอนนี้พวกเขานั้นกำลังติดต่อไปทาง Dorna เพื่อเจรจาอย่างเป็นทางการ ถึงความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะเข้ามาสู่เวทีนี้ในอนาคตอันใกล้นี้ครับ มาคัส ฟลัสได้ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อหลังจากที่พวกเขาคว้าชัยชนะในเวที World Superbike ว่าตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการแข่งขันใน MotoGP แล้ว เพราะเป็นช่วงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงกติกาใหม่ และมันจะทำให้ทุกทีมเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่ไม่มากก็น้อย ฟลัสยังกล่าวอีกว่า ตอนนี้เราเข้าไปติดต่อกับทาง Dorna เพื่อที่จะเจรจาเรื่องกติกาแบบใหม่นี้ นี่เป็นส่วนหนึ่งของแผนเราในการยกระดับแบรนด์ ในปี 2027 จะเป็นฤดูกาลที่ดีที่จะเริ่ม แต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้ทำให้เรากดดันที่จะต้องรีบตัดสินใจ กุญแจสำคัญคือ การที่ให้คนคล้อยตาม การวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ของแบรนด์ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เรื่องเงินมันก็แค่เป็นตัวแปรหนึ่ง ส่วนภาพลักษณ์แบรนด์มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง MotoGP นั้นส่งผลกับภาพลักษณ์แบรนด์และการเข้าถึงผู้คนในระดับโลก นั่นคือเหตุผลที่หลายบริษัทเข้าร่วม การส่งต่อเทคโนโลยีไปสู่ตลาดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง และผมจะบอกกับทุกคนว่า ผมไม่ได้ปิดบังว่าผมชอบ MotoGP แต่การที่เราตัดสินใจลงไปแข่งไม่ใช่เพราะว่าผมชอบ เป้าหมายหลักของเราตอนนี้คือ การประสบความสำเร็จกับ World Superbike แต่เราก็มองว่าความเป็นไปได้ที่จะขยับขยาย ตอนนี้มันยังเร็วไปที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่าง มาคัส ฟลัสกล่าวครับ ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงครับ ที่ทาง BMW จะลงแข่งขันใน MotoGP ในปี 2027 ครับ เพราะว่าทาง MotoGP นั้นจะมีการปรับเปลี่ยนกติกาใหม่ อาจจะมีการลดขนาดเครื่องยนต์ลง และปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีบางอย่าง และในส่วนนี้นั่นแหละครับ อาจจะเป็นที่ดึงดูดทำให้แบรนด์อื่นๆ อยากเข้ามาร่วมการแข่งขัน MotoGP เพราะว่ามันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่สุดครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ